ซูกิชิ อินเตอร์กรุ๊ปผนึกกำลังร่วมกับศูนย์นวัตกรรมสื่อและการออกแบบสื่อสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ พลิกโฉมการเรียนรู้ครั้งสำคัญ เพื่อส่งเสริมศักยภาพ และพัฒนาขีดความสามารถของนักศึกษากับโครงการ SKS CDIC MJU Creative Pop-up Project ภายใต้แนวคิด สานต่อพลัง นักศึกษาสู่นักศึกษามืออาชีพ ชิงรางวัลมูลค่ากว่า 30,000 บาท พร้อมกิจกรรมสุดพิเศษ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันจากกูรูมืออาชีพชั้นนำของประเทศไทย ร่วมสนับสนุนเป็นส่วนหนึ่งในการเจริญเติบโตของเมล็ดพันธุ์การเรียนรู้ ให้สามารถสร้างงาน สร้างประสบการณ์ และสร้างอนาคต สู่ตลาดการทำงานอย่างมีคุณภาพและมืออาชีพ พร้อมที่จะปลุกไอเดีย ความฝันของคุณไปกับเรา กับโครงการ SKS CDIC MJU Creative Pop-up Project เพราะเราเชื่อมั่นว่า คนเก่งสร้างได้